สวัสดีค่ะพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินทุกคนค่ะ เมื่อกี้เราก็ทำการซ้อมกันนะครับพี่น้องคะ บัดที่นี่ซ้อมไปซ้อมมา <laughs> ลมฝนมาพี่น้องกระ ครู คือปล่อยแบบกะทันหัน
เอาฝนเด้ ฝนเด้
<laughs> ฝนมารบกวนพี่น้องเอ้ย
ฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้ว ไผสิเมือก็เมือว่าซั่น
คันมีหยังเกาะ
คันมีโด มีลูป มีลูป
มีลูปเนาะ
มีลูปเนาะ คันมีลูปเฮาก็ได้ซ้อมได้ต่อเนาะ นี่ล่ะ
ต้องรอเบิ่งเหตุการณ์ก่อน
นี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง
ไป ไป เดินทาง ไปอัน
ไปทางไหน
เข้าพัก
เข้าห้องเข้าพักติ
เฮ็ดจะได้ฝนมาแล้วเด้
เออ เขาบ่อยู่ให้ถ่ายจักคนเด้ พระเอกนางเอกเขาเมือไปแล้ว เหลือแต่เฮาสองคนเด้ เฮ็ดจั่งใด ถ่ายกันเองบ่ <laughs> อ๋อ อันนี้สงสัยกำลังเอาไปตรวจสอบ พี่น้องคะ ลูกๆ กะกลับภูมิลำเนากลับที่พักใครมันนะคะ เนี่ยพี่น้องกระ เริ่มทยอยกลับที่พักซะก่อน ไปพักไปหยังซะก่อน มื้อแลงซ้อมกันใหม่ค่ะ มื้อแลงเฮาก็ทำการซ้อมกันใหม่ นัดเด็กน้อยจักทุ่มก่อค่ะ
เบิ่งเหตุการณ์กับฟ้ากับฝนก่อนค่ะ
เบิ่งเหตุการณ์กับฟ้ากับฝนก่อน คันเหตุการณ์ปกติก็สิ
บ่เกิน
นัดกันทุ่ม 2 ทุ่มนะคะ
เพราะมันสิซ้อมหลายอย่าง
แม่นค่ะ
สองอย่างเลย
เบิดมื้อแล้วเฮามื้อนี้
แม่น ดึกเติบอยู่ดอก
ค่ะ
มันสิซ้อมหลายอย่าง
ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ก็เหตุการณ์ถ้ามันปกติ โอ้ย อยากกินน้ำมะพร้าวอ่ะ สวัสดีค่ะ หนูบอกว่าหนูอาย ทำไมหนูไม่เห็นอายเลยลูก หนูบอกว่าหนูอาย ทำไมหนูไม่เห็นอายเลย มีแต่คนบอกว่าหนูอาย
หนูอายค่ะ
อายที่ไหน หนูอายที่ไหน ฮะ ไม่เห็นอายอะไรเลย คุณน่ะ ป๊าด สะบัดได้ซาคงซาเขียว ปะโถ
มีคนปอกให้ พี่ชาย
เอาอยากกินน้ำบักพร้าว หมดไป
เหลือหน่วยสุดท้าย
เออ พากันกินข้าวกินน้ำเขาได้จะพากันเขาเมือพัก ไปกับข้าวก็เฮ็ดไว้แล้ว
วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ใช่ไหม
น่านอน
น่านอน บรรยากาศน่าพักผ่อน เนี่ย อันเฮ็ดแนวกินไว้แล้วลูก นี่แหละ อ่อม อ่อมบอกเขาเอิ้นแกง <laughs> บ่ได้เอิ้นอ่อม เอิ้นแกง แกงไก่ใส่อันบักแฟงครับพี่น้องครับ กินเลย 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 กินเลยลูก มันหวาน มันหอมจริงๆ หวานจริง หอมจริง
จากบ้านพระเอกเบลน่าจะเป็น
คันแช่เย็นแฮงสิแซ่บ คันแช่เย็นแฮงสิแซ่บ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลมฟ้าลมฝน เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องเอ้ย ลม สุดยอดเลย <laughs> น้องบอลถึงกับซ้อมอยู่ถึงกับได้แล่นมาเก็บผ้าเลยพี่น้องคะ เอ้ย บ่เก็บติเจ้าสิได้ซักใหม่ บ่เก็บติสิได้ซักใหม่เพิ่น เออ บอล มันไม่แห้งใช่ไหม เก็บเลยลูก เอาไปตากแถวบ้าน เอาไปตากแถวบ้าน ฝนแบบนี้ถ้ามันตกมา มันตกบึ้มเลย ฝนถ้ามันตกมา มันบึ้มเลย สิบ่ทัน เดี๋ยวสิได้ซักใหม่ เอาไปตากอยู่ใกล้ๆห้องเจ้าของ หม่องที่มันแล่นเก็บสะดวก อันนี้ส่วนสิเก็บนั่นเก็บนี่ เจ้าของแฮ่งเป็นคนเร็วอยู่ มันปลิวไปอั่นทุ่งนาเบิดแล้วบ่เสื้อผ้า ให้มันปลิว เอาไปตากไว้พุ้นลูก มันลมอยู่แล้ว มันบ่ได้มีแดดดอก เอาไปตากไว้อยู่หม่องอันเหล็กใกล้ๆหม่องเฮานอนน่ะไป <coughs> หลอกกันใช่ไหม โอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย กำลังซ้อมกันม่วนๆ แต่ว่ามันก็เป่าไปได้ล่ะพี่น้อง ไปทางข้างพุ้นแหม บ่ได้อยู่นี่แล้วเด้ ฝนแหม อยู่นี่บ่มีแล้วเด้ ดำๆนี่ ไปทางข้างพุ้นล่ะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว รอบข้างพุ้นไปแล้ว ไปแล้ว เนี่ยแหละบรรยากาศทั่วไปพี่น้องขา ในสำนักงานเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกฝนลง ยากอยู่เด้พี่น้องขา เดี๋ยวเฮาบ่ได้มีหม่องอันนั้น เฮาบ่ทันได้มีโดมรองรับ คือทำการซ้อมยากแหน่จักหน่อย มันต้องได้เบิ่งฟ้าเบิ่งฝน มื้อแลงคันฝนบ่ตกกะซ้อมกันคือเก่านะคะ คันฝนบ่ตกเด้นะคะ นัดกันทุ่ม 2 ทุ่ม เพื่อความปังว่าซั่น เพื่อความปัง เพื่อความมาตรฐาน <laughs> มันไปแล้วแหม อัน ครูวีปล่อยเด็กน้อยแล้วว่าลมฝนไปแล้ว ว่าคั่นนี่ฟ้าวว่าซั่น
น้ำวนได้วน
ฮะ
มันต่ำลง
แม่นค่ะ ว่าคั่นนี่ฟ้าวว่าซั่นเนาะ ว่ามันสิโยนลงนี่เนาะ ย้านของ ย้านเด็กน้อยเปียกแหม
แจ้งแล้ว
ก็ได้ฟ้าวว่าซั่น บัดแล้วเพิ่นว่าฝนบ่อยู่แล้วไปแล้ว พู้น พู้น
น้ำมื้ออื่นไหม
ต่ำลงไปทางพู้น มื้อแลงแล้วคันฟ้าฝนมันปกติก็มื้อแลงก็สินัดอยู่
จังมาก็ได้
คันนัด คันมันเปิดฟ้าฝนบ่มีก็มื้อแลง 2 ทุ่ม แต่ว่ามันแจ้งอยู่เด้ แจ้งอยู่เด้ล่ะ
ลมแฮงสิบ่ตก คันลมมันตึงๆ มันพอเอาจักหน่อยแล้วแม่นโลด
ลมมันแฮงอีหลีอันนี้ ลมแฮงคัก
เดี๋ยวไล่หน้ากันเวทีใหญ่ดอก
ไล่หน้าเวทีใหญ่
เพราะว่าสิตั้งเวทีแล้วก็ผู้เขาเจ้าเชียร์ฉากเขาเจ้าก็สิมาเอาฉาก
โอ
ไปวัดฉาก้นะ
โอ
มันเลยต้อ้งตั้งเวทีใหญ่เขาเจ้า
โอ้ โอ้ เป็นแนวนั้น โอ้ จวดจัดฟาดบึ้มเสาร์หน้า เสาร์นี้เอาเวที
ธรรมดาก่อน
มินิไปก่อน เสาร์หน้าเอาเวทีบิ๊กบึ้ม
งวดหน้าเวทีบิ๊ก
โอ้
เพราะว่าฉากไอ้ต้าก็สิดำเนินการแล้ว
โอ้ จวดจัดจัดไป ทางนี้ก็นีโดบ่อยู่หั่น เห็นหอยตนเลนตนเลนอยู่
เขานอนอู
นอนเปล
โอเค
กำลังซ้อมเพลงนีโดก็ได้ ซ้อมเพลงไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวว่ามาเนี่ย
หึ เบลมามื้ออื่นคือว่า
เดี๋ยวมา โอ้มาอื่นโอ้
อัจฉริยะมามื้ออื่น มื้ออื่นจั่งสิฮอดว่าซั่น เฮาคือมีเกิบสองคู่นี่ อันเสี่ยออกกับพ่อใหญ่ชัยติ
พ่อใหญ่ไอ้นั่นไอ้ตาโอ้
โอ้ พ่อโอ
ตาโอ้นอนพักผ่อน
พ่อโอเลาพักผ่อน ไปเบิดมื้อเลาก็ได้ โอ้ย บัดเซาแล้วบัดนี้พ่อ ลมก็บ่มีเด้บัดนี้
มิดเปลี่ยนเออเตือด
เอ้า เขาปล่อยคนแล้วคือเปลี่ยนบัดนี้
เดี๋ยว บ่จังมาใหม่ พอดีเอาไป
ทำมาใหม่พอดี พอดีช่วงพัก
พอดีพักผ่อน
พอดีช่วงพัก
เรียกมาใหม่ก็ได้
แม่น บอกเขาแล้วล่ะว่าอันนี้ก็อันนี้แล้ว
เก็บผ้าเก็บแพรไป
นึกว่ากลับไปแล้ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ นึกว่า ไม่นึกว่าเธอกลับไปแล้ว
เอาไปใส่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอากลับไปห้องตัว
กำลังสิกลับมาหันว่า
ว่าได้ห้องงามห้องดีก็สิอยากกลับไปห้องตัว
ได้ สิกลับไปอยู่
ฝันดีบ่
ตอนนี้กำลัง ฝันบ้านได้เลขอยู่ฝัน
ถูกบ่
ฮะ
ถูกหวยบ่เมื่อกี้นี่
เกียบสามตัว
โอ้ย สรุปว่าสองตัวได้อยู่บ่
สามตัวบ่ได้
เอาบ่ตัดบ่
เกือบสามตัวแต่ว่าสามตัวบ่ได้
สามตัวก็บ่ได้ เกือบสามตัว หมายความว่าไงวะ ฝันดีบ่ล่ะอยู่หั่น
บ่ฝัน
บ่ฝัน
บ้านว่าสิขอเลขแต่บ้านได้ฝันว่า
บ่คันได้นอน
นอนแล้ว
มีตั้งแต่นอนนั่น นอนแบบ
นอน
กลับดึกแล้วไปนอนแป๊บเดียว
แม่น
ก็เลยบ่ได้ฝัน
นอนแล้วแต่ว่าบ่ฝัน
แม่ฝันเห็นเด็กน้อยสองเทื่อ แม่แทนที่สิแปลใส่เลข แม่บ่แปลใส่เลข คันแม่แปลใส่เลขแม่ถูกเลขเด้ เด็กน้อยก็นำหนึ่งอยู่แล้ว
เล็กน้อย
เลขล่างออก 11 แหม ฝันสองเทื่อก็หนึ่งสองเทื่อตัว คันแปลใส่เลขเอา
เล็กน้อยคือสิเป็นหนึ่ง
เอา นามของเด็กเป็นหนึ่ง เด็กผู้ชายห้า เด็กผู้หญิงสี่
54 453 11แต่ว่าบ่ถูก
บ่ถูก โอ๊ย แปลบ่ออก มันสิถูกจั่งใด คนบ่เล่นเลขแหม ก็เลยบ่ได้แปลใส่เลข เรียกว่าสิมันบ่เล่นแต่โดนแล้ว มันมีตั้งแต่หลุบกับหลุบ กินข้าวไป
กินแล้วครับ
แม่เฮ็ดแกงไก่นี่ เฮ็ดแกงไก่บ่
ไก่
แกงไก่ใส่บักแฟง เอ้า ยกขึ้นไปหยังบ่เห็นฮอดหน้า
บ่ นี่มันก็บ่เห็นหน้าแหมซั้นน่ะ
เอาบ่ เอาซั้นเอาซั้น
มันมืดคือหยังนะ
เอา
เออ นั่นน่ะแจ้งแล้ว
เอา เอา แจ้งแล้วบ่
ว่าหั้นมันมืด
โอ้ มันบ่มีผู้ใดเขาเมือเบิด ก็ถ่ายกันเองบัดนี้
แม่น
เออ บางหั้นก็กับไอ้หลอย บัดนี้ก็กับเล็ก ถ่ายกันเอง
บ่มีหยังถ่ายก็ถ่ายจั่งซี้
ไล่กัน เออ บ่มีหยังถ่ายก็ถ่ายแบบนี้ล่ะ เพิ่นก็เบิ่งให้เราคือเก่านั่นล่ะ
ว่า
ป๊าด มื้อนี้ อั่น มานอนนี่ตั้งแต่จักมื้อ
นี่ บ่ เพิ่งมามื้อนี้
เพิ่งมาฮอดแม่นบ่ เพิ่งมาถึง เอาของมาครบหรือยัง มีเตียงมีอะไรหรือยัง
เตียงเพิ่นบ่ทันได้เอามาให้อยู่
อ๋อ เพิ่นบ่มีคนยกติล่ะ คือบ่ไปยกเอง
แม่น สิยกไสล่ะเพิ่นบ่บอก
เอ้า คือบ่บอกแม่ครับ ให้ไปยกเองได้บ่
บอกเพิ่นอยู่ ก่อนสิกลับก็บอกเพิ่นเอามาให้ แต่เพิ่นบ่ทันได้เอามา
เพิ่นบ่อยู่เดะบาด เพิ่นบ่ค่อยอยู่แม่นบ่
บ่รู้คือกันแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแอร์แล้ว
เพิ่นอยู่บ่มื้อนี้
เฮ็ดแอร์แล้ว
หึ
เฮ็ดแอร์เรียบร้อยแล้ว
หมายถึงว่าล้างแอร์
ใช่
ไม่มีฝุ่นแล้ว
แต่ว่า ไม่มี เหลือแต่เตียง
ตอนแรกมันมีฝุ่น
เหลือแต่เตียงนอน
เออ เหลือเตียงนอน เหลือที่นอน ก็นอนไปก่อน เพราะว่าแม่แกก็ไม่ค่อยอยู่ ต้องตอนที่แกอยู่น่ะ รีบเร่งแกเลย เร่งแกเลย แกไม่ยากหรอก ต้องเร่งแกว่า อั่น ต้องเอาเตียงเอาหยังมาจั่งซี้แหม ผมบ่อยากนอนพื้น ผมย้านจั่งซี้ <laughs> ย้านหยังเดะ ย้านขี้เข็บแมงงอด ก็บอกเลาไป
นี่ก็เฮ็ดแนวตันไว้อยู่ แนวเอานี้มาใส่ประตูตันไว้
เพราะว่าห้องอะมันอยู่ใกล้ๆทุ่งนาใช่ไหม มันก็ต้องระวังไว้ก่อน
ใช่ ตันไว้ทุกอย่างเลย กันไว้
กันไว้ใช่ไหม
กลัวจะ
ตอนนี้คือเปิดหน้าต่างไหมน่ะ
มีงูมี
หรือว่าเปิดแอร์อย่างเดียว
เปิดหน้าต่าง
เหรอ
แต่ว่าเอาอันแนวมุ้งลวดแหมเอามากั้นไว้แล้ว
มุ้งลวด อั่น ของเจ้าของเอง
ซื้อมา
โอ้ กันยุง โอ้แจ๋ว
จาก Shopee
โอ้ พัฒนาตัวเองตัวนี้
เอาก็กันยุงตั่วเนาะ ให้ยุงหามตาย
<laughs> กันได้ไหมล่ะหนู
กันได้ ไม่รู้ เพิ่งมาติดวันนี้แหละ
<laughs> เพิ่งติดไม่รู้ว่าได้ไม่ได้
เดี๋ยวสินอนลองเบิ่งก่อน
เอามื้อนั้นยุงหลายติ
มันก็บ่ค่อยหลายเดะ แต่ว่ามีแหมแม่น
อืม แต่ก็กันไว้เนาะ แต่ก็กันไว้เพราะว่ามันอยู่ในป่า ป่าข้าวป่าหยัง ยุงหญ้ายุงหยังจั่งซี้เนาะ
มันมีให้กัด
ห้องเธอบรรยากาศดีมาก ยอมรับเลยว่าชอบบรรยากาศมาก
ถ้ามื้ออื่นแดดมีก็สิไลฟ์อยู่
เอาบ่มีแดดคือบ่ไลฟ์
มันบ่งาม
มันตื่นบ่ทัน <laughs> คันบ่มีแดดมันก็ตื่นช้า
บ่ถ้ามื้ออื่นมีแดดแหม ก็เพิ่งมา
อืม
ถ้ามื้ออื่นมีแดดสิไลฟ์ให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่า
อืมเอาสิ เอาสิ เอา ปิดคลิปให้แม่ดู
ครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ช่อง YouTube ขนส่งน้อยเพชรลำเพลินนะครับ พี่น้องครับ ฝากติดตามนี้เด้อ
ฝากช่องเจ้าของนำ
แล้วก็ฝากช่องเล็กธนกิจเพชรลำเพลินนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องขา อำลาพระเอกเล็กไปก่อนค่ะ แล้วก็อำลาพี่อำลาน้องค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า